สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Project CARS GO นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแข่งรถนะครับ ซึ่งก็จะมีบนแพลตฟอร์ม Xbox One พี เอส สี่ แล้วก็ พี ซี มาแล้วนะครับนะตอนนี้ตัวเกมก็มีในส่วนของเวอร์ชั่นมือถือบ้างแล้วนั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้จะเปิดให้เล่นอยู่store ฟินแลนด์เดนมาร์กสวีเดนแล้วก็เนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับผมส่วน store ไทยเนี่ยยังเเปิดลงทะเบียนอยู่นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับส่วน store ไทยเนี่ยไปกดลงทะเบียนรอได้นะมาแน่นอนนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับก็ในส่วนของตัวเกมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมแนวแข่งรถอีกเกมหนึ่งนะครับที่ภาพสวยน่าเล่นมากๆนะครับนี่กดเข้ามานะฮะบรรยากาศข้างในเซิร์ฟเวอร์จะเป็นประมาณนี้เลยครับดูดิภาพแบบสวยจริงๆฮะอ่าอันนี้ในมือถือนะนะครับดูดิเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเอ่อรถที่ตัวเกมมันแถมมาให้นะครับมันจะมีให้เราเลือกอยู่นะครับผมก็เลือกเป็นในส่วนของ Toyota จี ที แปดสิบหก นั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะปรับให้ภาพมันสวยนะครับก็กดเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะแล้วก็มาดูที่ตรง setting ครับผมอ่ะมันจะมีให้เราปรับอยู่นะครับก็เราสามารถที่จะกดปรับได้นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวก่อนนะกดออกก่อนนะครับเออนี่ฮะปรับตรง performance ตรงนี้ครับผมนี่ฮะอ่าปรับได้เลยครับนี่จะเอาแบบ Ultra หรือว่าจะเอายังไงนะครับขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนด้วยนะว่ามันจะแบบเอ่อรับได้ขนาดไหนยังไงบ้างนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ frame rate นะครับก็ปรับเป็นเอ่อ no limit ไว้นะครับประมาณนี้เนาะโอเคนะครับนี่ภาพก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับอืมก็ในส่วนของเมนูอื่นๆเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศในส่วนของการแข่งขันกันก่อนนะครับก็ในส่วนของการแข่งขันเนี่ยมันจะมีแบบให้เรากดแบบเป็น perfect เป็นแบบ good เป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะเออนะครับมันจะแบบแปลกจากเกมแข่งรถทั่วๆไปอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวกดตรงนี้ครับกด go เข้ามาครับผมอ่ามันจะมีในส่วนของทัวร์ตรงนี้ครับให้เราเข้าไปแข่งนั่นเองนะครับก็แข่งตามทัวร์ที่ตัวเกมมากำหนดนี่แหละครับเรื่อยๆนะครับผมมาโอเคจัดไปครับนี่อ่าแล้วก็เลือกตรงนี้เลยนะครับผมกดไปอ่ามาเลยจ้า มันจะมีแบบให้แข่งบนสนามแบบเอ่อแข่งความเร็วเฉยๆก็มีนะครับหรือว่าจะแข่งกับรถหลายๆคันก็มีเช่นเดียวกันนะครับนี่อันนี้รู้สึกจะเป็นแบบแข่งความเร็วหรือเปล่านะครับนี่จะมองด้านข้างแบบนี้นะครับโอเคมาจัดไป ลุยเลยฮะอ่ามันก็จะมีแบบเอ่อพวก tutorial สอนอยู่นะครับผมอืมโอเคตรงนี้ครับอันนี้มันแบบว่ากดคุยกันอยู่นะฮะจัดไป ลุย ฟืบนี่ครับไปเลยเข้ามาตอนแรกเนี่ยมันจะสอนนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคไปเลยฮะ ผมทำแบบไม่โอเคเมื่อกี้นี้นะครับกดไม่ work นะครับผม จัดไปฮะ นี่ ไปแล้วครับผม นี่พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็กด เอ่อ ตรงหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นว่า perfect นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ต้องกดให้โดนพอดีนะ เห็นไหมฮะ มันจะเป็น combo perfect ละนะครับ อืม นี่ครับ โอเค ยังชนะครับ เกือบไม่ชนะเหมือนกันนะเนี่ย เออ อันนี้คือแบบแข่งแบบความเร็วธรรมดานะครับ แล้วมันก็จะมีแบบ เอ่อ แข่งอีกแบบหนึ่งนะครับผม อืม โอเค น่าจะมีแบบ เอ่อ อีกหลายๆแบบแหละนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ ในส่วนของการแข่ง แต่ว่าคือผมเพิ่งเริ่มเล่นไม่นานนี่เองนะครับ อืม เข้ามาตอนแรกอ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่เป็นนะ เพราะว่าตัวเกมมันจะสอนอยู่นะครับ อืม โอเค เรียบร้อย รอมันโหลดสักครู่นะครับผม มาแล้วนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปแข่งทัวร์อื่นต่อเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบแข่งบนสนามปกติละนะครับ มากดไป ชึบ นี่เห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับ ว่ากดอะไรยังไงนะครับผม อืม มารถก็มีหลายแบบมากๆนะครับ ก็ต้องค่อยๆเล่นไปนะครับ แล้วก็เก็บเงินเก็บนู่นนี่นั่น เอาไว้ซื้อนั่นเองนะฮะ มาลุยนี่ครับผม ใช่นี่คือรถเรานะครับ มาแข่งบนสนามปกติแล้วนะฮะ จัดไปเลยพวก ปึ๊บ เอ้ฟูนฟูนฟูน ฟูนจัดไปครับ perfect ครับผม โอเค perfect อีกหนึ่งรอบครับ combo ตรงนี้เนี่ยกดค้างนะครับ ถ้าเป็นแดงๆนะครับ แล้วก็มาถึงจุดหมายตรงนี้แล้วค่อยปล่อยนะฮะ อืม มาจัดไป เราจะชนะหรือเปล่านะครับ นี่แดงๆกดค้างนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับผม แล้วก็ปล่อยครับ อ่า โอเค ไม่ได้ perfect ไม่เป็นไร จัดไปฮะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ กดนี่แน่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ตรงนี้ค้างครับ อ่า โอเค เรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บ ปล่อยครับผม โอเค perfect combo นี่ครับ ตัวเกมก็เอ่อกินสเปคอยู่เหมือนกันนะ นะ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ใครที่แบบเอ่อสเปคต่ำๆก็อดเล่นนิดนึงนะครับผม นี่แน่ เรียบร้อย ผมพยายามหาโหลด เอ่อ เพื่อที่จะเล่นในโปรแกรมจำลองแล้วนะครับ ปรากฏว่า เอ้ย โหลดไม่ได้เลย ไม่รู้จะโหลดใส่โปรแกรมอะไรนะครับ ลองหลายโปรแกรมมากแล้วนะฮะ ก็เลยเล่นบนโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มันก็จะไม่เต็มจอแบบนี้นั่นเองนะครับผม อืม มาไป ปึ๊บ นี่แน่ โอเค อุ๊ย ปล่อย โอ้โห เวรกรรม ผมดันไปกดปล่อยซะงั้น ลืมฮะ ลืม ลืม โอเคครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว เราจะต้องเข้าเส้นชัยที่หนึ่ง นี่แน่ โอเค สวย เยี่ยมครับผม โอ้โห เกือบนะเนี่ย ยังดีที่ยังได้อยู่นะฮะ <laughs> โอเค แจมครับผมชนะใสๆนั่นเอง โอเคฮะ ก็จะได้ของรางวัลนู่นนี่นั่นมานะครับ นี่ โอเค เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศในส่วนของ gameplay นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเค Project CARS GO ในเวอร์ชันมือถือนะครับ อืม store ไทยก็อดใจรออีกนิดนึงครับ มาแน่นอนนะฮะ อ่ะ โอเค กด continue ไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของเอ่อเมนูด้านนอกแล้วนะครับผมมา เมื่อกี้ได้ถ้วยด้วยนะครับ อ่ะ จัดไปครับ นี่ฮะ มาดูเมนูด้านนอกกันนะครับ ก็มาดูที่เมนูแรกเลยนะครับ ผมกดเข้ามานี้ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อตัวรถนะครับ ซึ่งมันจะมีแบ่งเป็น tier นะ tier หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรเงี้ยนะครับ ก็ tier หกก็แน่นอนแหละนะครับ ว่าจะมีแต่รถแบบเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม นี่ รถแบบระดับแบบรถแข่ง เอฟ วัน อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ เห็นไหม มันก็จะมีรถให้เราเลือกหลายแบบนะครับ นี่ โอ้โห รถสปอร์ตสุดอ่ะ นี่ดูดิ อืม พระเจ้า นี่ครับผมดูวันนี้ อ่า กดดูแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็หมุนดูเห็นไหม โอ้โห อย่างสวยดูดิ พระเจ้า อยากได้มากนะครับ แต่ไม่รู้จะ เอ่อ ได้ตอนไหนนะครับผม <laughs> อ่า ดู tier สี่หน่อยดิ ดี tier สี่ก็แค่นี้ก็แบบ ไม่ธรรมดาแล้วอ่ะ นี่ฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ โอ้เท่ว่ะคันนี้ นี่ครับผม ใครที่ชอบแบบ เอ่อ รุ่นเก่าๆ อะไรอย่างงี้เนาะ tier สามหน่อยสิ นี่ครับ tier สามก็ยังคงเป็นแบบว่าซุปเปอร์คาร์หลายๆคันนะ อืม นะครับ ก็พอได้อยู่นะฮะ นี่ ฟึบ โอเค ต่อไป tier สอง ชึบ โอ้ โอเค รถผมเนี่ยจะอยู่ที่ tier หนึ่งนะ รู้สึกนะครับ นี่ไง โตโยต้านะครับผมก็มันคงไม่เอา tier สูงกว่านี้มาให้หรอกเนาะใช่ไหม <laughs> นี่ฮะ อ่า มีรถหลายรุ่นนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันละกันนะจ๊ะ โอเคนะครับ ต่อมาครับ อ่า มาดูอันนี้ครับผม อ่า ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นกล่องนะครับ กล่องที่จะแบบ เอ่อ ขายนะครับผมให้เรามาซื้ออะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ อืม เนาะ ใครมีตังก็ลองมาซื้อดูนะครับ โอเค ต่อมาครับ อันนี้เราสามารถที่จะมาทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสีรถนะครับผม อ่า เห็นไหมฮะ เปลี่ยนได้นะครับผม นี่ เปลี่ยนสีเป็นสีอะไรนะครับ ผมก็เสียเงินไม่เยอะมากนะครับ ก็ลองมาเปลี่ยนได้ในส่วนตรงนี้นะฮะ อ่า โอเคนะครับผม อ่า อันนี้ไม่เปลี่ยนนะ เออ ต่อมาครับ เอ่อ เราสามารถที่จะอัปเกรดในส่วนของเครื่องตัวรถได้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหม มันจะมีขึ้นให้อัปเกรดก็กดอัปเกรดเลย นี่ครับผม อ่า อัพไป นี่ครับ อ่า มีเงินเยอะอยู่ก็อัพหน่อย อ่า เร่งหน่อย เร่งหน่อยนิดนึงนะครับ มันจะมีระดับเลเวลบอกเห็นไหมฮะ ว่าเลเวลอะไรเท่าไหร่ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาอัพนะครับ คร่าวๆ คร่าวๆนะ อัพไปดูนะครับผม ส่วนต่อมาก็อันนี้ก็คือกดเข้าไปแข่งขันนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น quest ต่างๆนะครับ ให้เรามากดรับ quest ได้ นะครับผมกด quest โน่นนี่นั่นเอ่อมันจะพาเราไปทำอะไรอะไรอย่างงี้นะครับก็กด show me ได้เลยนะครับมันก็จะพาเราไปแล้วนะครับผมส่วนอันนี้ก็คือเป็นแบบเอ่อออนไลน์นะครับตามระยะตามวันเวลานะครับมันก็จะมีของแจกให้กับเรานั่นเองนะครับอ่าส่วนอันนี้ก็คือแบบ add พง add เพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ลองเข้ามาดู แล้วก็ตรงนี้ยังล็อกอยู่นะครับอ่ายังปลดล็อกไม่ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของ option ต่างๆนะครับที่ผมเข้ามาดูพามาดูตอนแรกนั่นแหละนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอืมมีขึ้นเครื่องหมายตกใจตรงนี้เดี๋ยวดูซิ เอ่ออ๋อนี่ไงกดรับของตรงนี้ได้นะครับอ่ามันมีขึ้นอยู่ฮะมีโชว์มีโชว์ นี่ครับอันนี้เป็น achievement นะครับผมก็กดรับไป โอเค continue เรียบร้อยอ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะยังไงก็ลองเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะฮะอันนี้ผมเอาบรรยากาศแบบตัวเกมคร่าวๆมาให้ดูนะครับก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับผมอืมก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะก็ไปแข่งก็กด quest ก่อนก็ได้นะครับให้มันพาไปว่าจะไปแข่ง mission อะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะมีบอกอยู่นั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับยังไงเดี๋ยวจะหาเกมดีๆมาแนะนำเรื่อยๆนะจ๊ะฝากด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันละกันนะครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีทุกคนนะครับ